ลิเวอร์พูล สุดยอดสโมสรของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมปล่อยโมฮาเหม็ด ซาลาห์ หากได้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่า ผู้สื่อข่าวชื่อดังสายตลาดพ่อค้าแข้งเปิดเผยกับสื่อกีฬาลูกหนังยอดฮิตว่า ลิเวอร์พูล สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมรับข้อเสนอเพื่อขายโมฮาเหม็ด ซาลาห์ สตาร์กองหน้าชาวอียิปต์ออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หากได้ค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ราว สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้น ซาลาห์วัย สามสิบสอง ปี เคยถูกไล่ล่าจากสโมสรในศึกซาอุดีโปรลีกประเทศซาอุดีอาระเบีย มาตลอดช่วงซัมเมอร์ และตลาดนักเตะฤดูหนาวล่าสุด แต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกที่จะอยู่ช่วยต้นสังกัดต่อไป อย่างไรก็ตาม ซาลาห์ยังคงได้รับความสนใจจากทีมในแดนเศรษฐีน้ำมัน และงานนี้หงส์แดงก็พร้อมที่จะขายเขาออกไป หากได้ค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น พีทโอรูเก้ นักข่าวชื่อดังสายข่าวตลาดซื้อขายผู้เล่น เปิดเผยเรื่องนี้กับฟุตบอลอินไซเดอร์ สื่อกีฬาลูกหนังยอดฮิต ระบุว่า ลิเวอร์พูลกำลังชั่งน้ำหนักว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนถ้าเก็บซาลาห์เอาไว้จนครบสัญญา หรือปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ การตัดสินใจครั้งนี้ของลิเวอร์พูลน่าจะพิจารณาถึงความคุ้มค่าในการเก็บนักเตะคนสำคัญไว้ หรือการใช้โอกาสนี้ในการสร้างรายได้มหาศาลจากการขายเขาไปให้กับสโมสรที่สนใจ โดยเฉพาะทีมจากซาอุดิโปรลีกที่มีความสามารถในการจ่ายค่าตัวตามที่ลิเวอร์พูลต้องการ การขายซาลาห์ออกไปในราคานี้ อาจช่วยเสริมทรัพยากรทางการเงินของสโมสรในการเสริมทัพ และพัฒนาทีมต่อไปในอนาคต แต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่านักเตะที่เข้ามาแทนที่ซาลาห์จะสามารถทำผลงานได้ดีเทียบเท่ากับเขาหรือไม่ ซึ่งเป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับทีมบริหารของลิเวอร์พูล